สวัสดีครับพบกับผมนะครับแทนทีวังให้นะครับในช่องสาวอินดีวิถีบ้านหน้านะครับ มือนี้ผมก็ มาเจอบ้านอีกหลังนึงเนาะสีเหลืองงามเลยนะครับบ้านหลังนี้ก็สิมีความกว้างอยู่7 เมตรนะครับทั้งหน้าบ้านนี่7 เมตรนะครับเพราะว่าห้องละ3 เมตร 50นะครับ ความยาวของตัวบ้านนะครับ คือทางข้างบ้านฝั่งทางนี้เนาะ ที่มีมอไซค์จอดอยู่นี่สิมีความยาวอยู่14 เมตรนะครับ14 เมตรเป็นบ้านที่มีหลังคาอยู่3 step นะครับ3 step เนาะตามที่มองเห็นนี่คือ3 step นะครับโครงสร้างนะครับโครงสร้างก็คือเป็นเสานะครับเป็นเสารอขึ้นมาเนาะครับเสาคอนกรีตนะครับคอนกรีตนะครับตรงนี้ยื่นมุกออกมาหน้าบ้านนะครับมุกยื่นมาหน้าบ้านนี่เพิ่นสิเป็นเสา น่าสิเป็นเสากอฉาบนะครับตรงนี้นะครับกอฉาบนะครับ เสาของโต๊ะบ้านนี่เพิ่นสิใส่เสาหน้าหานะครับเสาหน้าหานะครับ เสาหน้าหาตรงนี้เนาะตรงที่เพิ่นทาสีไว้นะครับเป็นคอนกรีตนะครับ นี่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งโครงหลังคาครับโครงหลังคาข้างบนนี่โครงหลังคาครับโครงหลังคาข้างบนนี่ก็สิเป็นโครงหลังคา เหล็กนะครับเป็นโครงเหล็กโครงเหล็กกันมาในทั้งเบิดเลยนะครับโครงสร้างก็สิเป็นเหล็กนะครับเหล็กที่เป็นใส่เป็นตัวอาเสนี่ก็คือเหล็ก3นะครับ3คูณ2นะครับ3คูณ2เหล็ก3เหล็ก4คูณ2เหล็ก4หรือเหล็ก3พอ อ๋อเหล็กอันนี้เนาะเหล็กไอ้3คูณ2นะครับ3คูณ2นะครับแล้วก็ตัวจันทันก็เป็นใส่เดียวกันนะครับคือ3คูณ2นะครับ ตัวแปรนะครับแปรหรือว่า หรือว่าข่าวนี่ก็สิใส่เหล็กนิ้วคูณ2นะครับ เดี๋ยวผมสิมาถามรายละเอียดก็พอเพิ่นว่า เพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นคนเฮ็ดนะครับเพราะว่าเพิ่นจ้างสร้างนำเฮ็ดเองนำนะครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเดี๋ยวผมฝากไมค์เนาะ ติดไมค์จังสิได้ยินเสียง พ่อไอ้บ้านหลังนี้เบิดหลายปานใดพ่อค่าเฮ็ดนี่นะ
เวลาอยู่นั่นแหละ
เบิดประมาณจักบาทนะครับ จักแสนก็
7-8 แสนนั่นแหละ
7 แสน 7-8 แสน <laughs> ไอ้พ่อเฮ็ดเองบ่ครับ
แม่น
เฮ็ดเอง เฮ็ดเองนี่หมายถึงว่าพ่อไอ้ก่อฉาบ
แม่น
แม่นเฮ็ดตั้งแต่เทพื้นเลยบ่ตั้งแต่ขุดเสาเลยตั้งแต่ฝังเสา
แม่นแต่ที่พื้นเลยแหละ
ตั้งแต่ฝังเสาเลยนะครับตั้งแต่ฐานรากเลย
เฮ็ดเองเลย
คือว่าตั้งแต่ฐานรากก็คือตั้งแต่ฝังเสา เทคานพุ่นแล้วเนาะก่อฉาบขึ้นมานี่
แม่น
วันนี้ พ่อได้มีทีมงานมาซอยบ่
บ่ได้จ้างไผเฮ็ดเอาเองเลย
โอ้ทั้งเบิดนี่บ่ครับ
แม่น
โอ้
สมปูนก็สมเอง
โอ
เฮ็ดกั้บเมียสองคนนั่นแหละ
โอ้สุดยอด
แต่ว่าค่าวัสดุนี่
ค่าวัสดุนี่
ค่าไปดูแม่นนี่แหละซื้อมาเท่าละหมื่นสองหมื่น
แต่ว่ารวมๆแล้ว
รวมๆแล้ว รวมๆแล้วจัก
ซื้อมาเท่าละหน่อยเนาะบ่ได้ซื้อมาเท่าละหลาย
แต่ว่าเฮาซื้อมารวมๆแล้วนี่เบิดหลายปานใดพอค่าวัสดุ 8 แสนพอว่า <laughs> แม่นบ่
แม่น
7-8 แสน 7-8 แสนด้วยค่าวัสดุนะครับได้
มัน
เฮือนประมาณนี้นะครับ
เจ้าของนอนก่อน
เจ้าของก็พอเจ้าของนอน
สอง
สองห้องนอนสองห้องนอน
เฮ็ดสองห้องนอนข้างใน
นะครับสองห้องนอน แต่ว่าสิบ่ได้เข้าไปทางในไอ้บัวนี่
เบื้องก็จ้างเขามาติดให้นี่ล่ะ
อ๋อบัวข้างนอกคือว่าเส้นขอบนี่
เออ
ให้เพิ่นมาติด
แม่น
สร้างมาติดให้นะครับจ้างมาติดให้นะครับทั้งข้างบ้าน
เออ
นี่ก็สิเป็นบ้านเรือนนะพ่อเดี๋ยวผมขอใหม่ทั้งข้างบ้านนี่ก็สิเป็นบ้านเรือนนะครับนี่เดี๋ยวมาเบิ่งบ้านเรือนบ้านเรือนนี่บ้านสำเร็จบ่ครับ
แม่น แม่น
เป็นบ้านสำเร็จเนาะเฮาซื้อมาแต่
บ่อันนี้ก็ สร้างเขามาใส่ให้กัน
อ๋อคือว่าให้สร้างเพิ่นมาติดกับหม่องเลยให้สร้างเพิ่นมาติดกับหม่อง
เออ เฮ็ดไปแล้วสร้างให้มัน
แม่อ๋อก็สิมีมุงลวดเนาะ มุงลวดนำนะครับเป็นบานเรือนนะครับอันนี้ก็คือห้องนอนนะครับห้องนอนเนาะ
แม่น
ห้องนอนสองห้องนะครับห้องนอนสองห้องข้างหลังนี่เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำเนาะพอเนาะห้องน้ำห้องน้ำอเนกประสงค์นั่นแหละห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำ
ตรงนี้ก็คือหน้าบ้านเอ้ยข้างบ้านนะครับแล้วก็ สังเกตว่า ขึ้นไปนะครับพ่อก็จะต่อด่างขึ้นไปนั่นต่อด่าง step แรกขึ้นไปนั่น กลัวเนาะพอเนาะ เมตร
ขนาดเม็ด
50เมตรยี่บ่ เมตรยี่เมตรสามนี่แหละครับ
นึงจากนี้ไปเม็ดนึง
เมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่งแล้วก็ลดลันกันมาเนาะลดลันกันมานี่ก็สิลดลงมาเรื่อยนะครับลดลงมานี่ก็สิ ลดลงมาจนเหลือประมาณสักประมาณ80เซนนี่แหละครับเพิ่นบ่ได้เอียงแห้งนะครับบ่ได้ slope อยู่หน้าบ้านเนาะครับอยู่ทางหน้าบ้านของบ้านหลังนี้เนาะครับ เฮาออกมาข้างนอกแล้วนี่เฮาจังสิได้มองเห็นภาพชัดเจนนะครับคือว่าเท่าที่มองเห็นนี่ก็คือว่าเฮาสิมองเห็นหลังคาเป็น2 step นะครับสำหรับตัวบ้านแล้วก็เพิ่นต่อมุกยืนออกไปด้านข้างนั้น4เมตรเนาะในตัวบ้านนี่7เมตรนี่ทางนี้7เมตรนะครับเพิ่นก็สิมีระเบียงหน้าบ้านนะครับระเบียงหน้าบ้านเป็นสีดำนะครับใส่เหล็กทั้งเบิดเลยนะครับแล้วพ่อเพิ่นเฮ็ดเองผู้เกือบผู้เดียวทั้งเบิดนะครับก็ถือว่าเก่งแฮงครับบันไดนะครับ บันไดพ่อเพิ่นก็ปูกระเบื้องนะครับบันไดสิมีอยู่3ขั้นนะครับบันได3ขั้นนะครับขีกอยู่คูหายเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่านะครับ งบประมาณที่พ่อใส่เฮ็ดบ้านหลังนี้ก็คือเพิ่นใส่อยู่ประมาณค่าสร้างนะครับจักแสนก็เพิ่นว่า800,000
แต่แสนเพิ่นเฮ็ดเอา
800,000นะครับเฉพาะค่าวัสดุนะครับ แต่ว่าค่าสร้างนั้นบ่รวมนะครับเพราะว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดเอาเองนะครับ
เอาได้เลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพ่อเจ้าของบ้านนะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องการถ่ายทำนะครับมาขอพ่อก็ให้ถ่ายนะครับแล้วก็ ได้นำความรู้นะครับไปฝากพี่ๆน้องๆนะครับในการสร้างบ้านนะครับสำหรับ ผู้ที่กำลังสิสร้างบ้านนะครับก็ได้นำความรู้นี้ไปเปรียบเทียบนะครับกับงบประมาณที่เจ้าของตั้งไว้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วครับ สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องนะครับก็ฝากได้นะครับฝาก พ่อผู้ใหญ่เพิ่นนะครับฝากเพจพ่อผู้ใหญ่เพิ่นแน่นะครับ
ไอ้เฟซบุ๊กบ่าวเที่ยวหน้าครับ ซอยไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะครับ คีเตอร์ครับ
มือใดมือใหม่หรือมือเก่ามือใหม่
มือกำลังสิถือทุบกำลังสิโป ถือทุบกำลังสิโป
<laughs> ก็ฝากน้ำเนี่ยฝากน้ำเนี่ยครับฝากไปบ่าวเที่ยวหน้านะครับฝากบ่าวเที่ยวหน้านะ
ครับผมบ่าวเจ้าหน้า
ฝากกดติดตามเพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กำลังว่าสิซูมมานี่นี่ซูมมานี่นี่ไอ้แทน
กล้วย กล้วยไงยังวะ
ฝาก ชิสุนะครับชิสุนะครับพันนี้ชิสุนะครับ